อืม ปล่อยหิ่งห้อยเหรอ เซรีน เฮ้ย บรรยากาศดี เฮ้ย แจ๋วว่ะ ยังอ่านไม่ทันเลย อุ้ย ชนเซรีนอีกแล้ว เอ้า ชนเข้าไปอีก รูป ถ่ายรูปคืองานของเราครับ ถ่ายรูปคืองานของเรา อันนี้แบบเดิม อ๋อ ปรับเวลาได้ ปรับฝนได้ เฮ้ย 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 เราต้องไปหน่อย อื้อหือ เราไม่ใช่แค่ต้องไว เราต้อง ให้เซรินหันหน้า แปลกๆนะ แล้วเรายืนอีกฝั่งอ่ะ โอ้ย ผักอีกแล้วเว้ย ผักเก่ง ถ่ายรูปคืองานของเรา แปลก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  <laughs> ตลกอ่ะ เซฟไปก่อนนะ ชอบชอบบรรยากาศ ปล่อยหิ่งห้อยนี่แจ๋วเลยครับ เฮ้ย ผมได้ชุดมาแล้วครับ สำรวจอยู่สักพักใหญ่ๆ เพื่อชุดเลย กดรับ ส่วนอีกอันนึง ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ ได้นิวเคลียสทอง ไปดูชุดดีกว่า กระเป๋าเป้ เครื่องแต่งกายใหม่ เฮ้ย ก็ดูโฉบเฉี่ยวไฉไร อ่า อันนี้ไม่ ทรงผม ทรงผมไม่ได้ เลยเปลี่ยนทรงผมอย่างนี้เนี่ยนะ <laughs> เฮ้ย ฮะ อันนี้มีของใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ย ใบหน้าเราไม่ปรับแต่ง ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะยังไม่ปรับแต่ง ใช้ดิ เออ ไหนๆก็ไหนๆละ เปลี่ยนลุค เฮ้ย ดูเป็นนักสำรวจมากขึ้น ไว้ไปฉากหนาวๆ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ รู้สึกไม่คุ้น ได้มาเองไม่คุ้นเอง <laughs> ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นงานหลัก เออ เหมือนภาพแบบในอดีต งอน งอน ไม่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  แค่อ๋อ การแสดง การแสดง มันขยับไวไปอะมือ บิดขี้เกียจอีก โอ้ย เอาเป็นว่าประมาณ เอ้ย โอ้โห ใกล้ไปละ ประมาณ อือหือ เห็นท้องฟ้านิดหน่อย เกมถ่ายรูปชัดๆ ไม่ต้องอะไรหรอก Dark Souls ผมยังเล่นแบบถ่ายรูปเลย <laughs> เออ แปลกๆ แปลกๆ เอาใหม่ ถือว่าถ่ายเป็นที่ระลึกไป เฮ้ย แต่ชุดก็แจ๋วนะ แต่เรากลับเป็นชุดเดิมครับ คุ้นเคยครับ การ move on ไม่ใช่เรื่องของผม <laughs> ผมยังคงติดกับลุคนี้ เฮ้ย ไม่เปลี่ยนไปได้ ไม่เปลี่ยน เอ้ย เก็บได้เยอะเหมือนกันนะฮะ <laughs> โห แต่ทรัพยากรใช้แป๊บเดียวหมดครับ ชุด ชุดนี้อ่ะ มันคุ้นไปแล้วอ่ะ มันคุ้นตาไปแล้วอ่ะ <laughs>